สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำผัดมักกะโรนีนะคะ มักกะโรนีซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้เป็นหอมใหญ่นะคะ หนูใส่ไข่สองฟอง ตีไข่ให้แตกก่อนนะคะ น้ำมันน้อยไป หนูใส่น้ำมันเพิ่มไปนิดนึง ใส่หมูสับไปด้วยนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อนแล้วหนูจะใส่ มักกะโรนีที่ต้มเตรียมไว้นะคะ เพิ่มแครอทลงไปจะได้มีสีสันสวยๆ แล้วก็ ถั่วลันเตานะคะ ตามด้วยมักกะโรนี ใส่ซอสมะเขือเทศลงไป เดี๋ยวจะมาปรุงรสให้ดูนะคะ อันนี้เป็นรสดีนะคะ น้ำตาล หนูไม่ได้ใช้อโรมาตเพราะว่าทำกินเองนะคะ ก็ปรุงแบบไทยๆไปเลย ซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ผัดมักกะโรนี ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ หนูขอใส่โหระพาลงไปด้วย นิดนึง เพิ่มความหอม แล้วก็ชิมดู อร่อยหรือยัง ขออนุญาตชิมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมักกะโรนี เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมักกะโรนีของเรา เดี๋ยวหนูจะใส่ไข่ข้นลงไปด้วยนะคะ วิธีทำไข่ข้นนะคะ ใส่ชีสลงไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เรียบร้อย ก็จะเป็นเมนูมักกะโรนีไข่ข้นนะคะ ท็อปด้วยชีสนะคะ ที่ยืดๆนี้เป็นชีสนะคะ ใส่ชีสไปด้วย เพิ่มความอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ คลิปนี้หนูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ